ความเดิมตอนที่แล้ว
ที่ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดำน้ำกันนะคะที่
ที่ไหนอะ
ที่เกาะอะไร
สามเสน
แสมสาร เล่มหมูเล่มหมู
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทริปดำน้ำดอง snorkeling แสมสารค่ะ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เหอะค่ะ
เราจะไปดู การสอนว่ายน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
มาแนะนำการใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำ ครั้งแรกนะครับเรา หยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะครับตรวจเช็คอุปกรณ์ว่า มันพร้อมใช้งานหรือไม่หรือ มันมีสิ่งที่ขาดตรงไหนนะครับ การใส่ของเรานะครับให้ดูด้านข้างก่อนนะให้ปรับระดับสายให้เป็นสายที่ ให้ยืดออกได้นะครับเพื่อที่ทำไมเราถึงปรับยืดเพื่อที่เวลาเราใส่เราจะได้ดึงได้นะครับให้มัน กระชับหน้านะครับสำหรับการใส่ ต่อไปดูการใส่นะ สำหรับการใส่นะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่ มีลายผมข้างหน้าให้ให้ ให้เรียกว่าให้เสยผมขึ้นนะครับเสร็จแล้วเมื่อเสยผมขึ้นเสร็จ เราใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะครับถ่างสายนี้ออก แล้วสวมเข้าไป นะครับการสวมการสวมแมสโดยให้ แมสอาปิดสนิท ทั้งหน้านะครับปิดจมูกไว้โดยที่เราจะหายใจทางปากการใส่ไม่ให้มันทับหูนะครับ สังเกตดูไม่ให้มันทับหูให้มันรัดไปตามร่องผมนะครับเสร็จแล้วเราจะหายใจทางปาก สักพักหนึ่ง ถ้ามันหลวมหรือว่ามันไม่กระชับหน้าให้ดึงเส้นด้านข้างที่เรา ดึงออกเมื่อกี้ให้ดึงอ่านี่ก็คือจะกระชับ นะครับ อ่านะครับอันนี้กระชับแล้วเราก็ปรับออกดี โอเค เมื่อเรา หายใจโดยใช้แบสแล้วครับต่อไป จะเป็นการใช้ท่อต่อไปจะเป็นการใช้ท่อเมื่อกี้นี้เรา เราใช้แมสไปแล้วต่อไปเป็นการใช้ท่อ การใช้ เราจะให้สุภาพสตรีคนนี้ การใช้นะครับ นี่เป็นท่อ การใช้ก็คือ คาบไปเลยนะครับคาบไปอ่า เออ ผมอ่านะครับจะอยู่แบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้แล้วเราจะหายใจโดยใช้ปากนะครับ หายใจเข้าหายใจออกโดยใช้ปาก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเมื่อ ถ้าน้ำเข้าไปในท่อเกินจนเราหายใจโดยใช้ท่อไม่ได้ เราจะเป่าออก อ่าเป่าออกน้ำก็จะออกทางช่องนี้ น้ำก็จะออกทางช่องนี้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องคลายแมสออกคลายอ่า อ่า อ่าคลายท่อหายใจออกมานะครับ พอพอพอโอเคครับขอบคุณครับ สิ่งที่ไม่ควรทำบนเรือนะครับ คือการกระโดดลงน้ำนะครับ ไม่ทำนะครับ เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าด้านล่างมีอะไรความลึกมันขนาดไหนนะครับ ไม่ควรทำนะครับ ที่ใครทำ เพราะถ้ากระโดดลงมาแล้วอาจทำให้อุปกรณ์เราหลุดหายอย่างนี้ได้ นะครับ นะครับ ให้ถอยหลังลงนะครับค่อยๆก้าวลงตามบันได ค่อยๆหย่อนตัวลง พอพอเราถึงน้ำเราจับ ให้แค่หย่อนก้นลงนะครับค่อยๆหย่อนก้นลงไป นะครับ โอเคนะครับ หย่อนก้นลงไปโอเค
อันนี้คือเรากำลังเดินทางไปยังที่พักนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราประสบปัญหาเข้าที่พักไม่ได้ คือที่นี่นะคะจานเห็นไหม คือตอนนี้เราเข้าที่พักไม่ได้ทุกคนคือหน้าโทรมมากแล้วคือหิวข้าวมาก คือรปภที่นี่ ช่วยอะไรไม่ได้เลยจ้า อ่าก็ต้องรอต่อไปว่าเราจะเข้าที่พักกันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าข้างในก็ไม่รับสายเราเลย ไปดูกันจ้า ทุกคนนี่คือที่พักเรา คือไม่ตรงปกมากจ้า และคือดูที่พักตรงข้ามนะคะ อืมฮาลูฮาลา คือดีงาม หันกลับมาคือไม่ตรงปกค่ะ เราจะพาไปชมข้างในบ้านกันนะคะ หนึ่ง อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของ บ้านหลังนี้ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของ เพื่อนๆนะคะ เขาให้ เรามาด้วย ไปดูนะคะบ้านก็คือ ไม่มีไม่ได้ล็อกอะไรทั้งสิ้น ห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้เราให้พี่ที่ขับรถมาให้เราพักนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ต่อไป เป็นห้องนอน ใช่เหรอ มา ทุกคนคงจะได้ยินในคลิปนี้ แล้วก็ อย่ามานะคะ นี่นะคะ ไม่ตรงปกใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็จะมีตู้เย็นหนึ่งตู้มีห้องน้ำสองห้องนะคะ ปาร์ตี้ของเรา นี่นะคะ มีเบคอน มีหมูหมัก น้ำจิ้ม ปลาหมึก นี่เลยค่ะ น้องปลาหมึกค่ะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มชุกี้
พี่สาวกดอัดแล้ว
ทุกคน วันนี้เราก็เหนื่อยจากการดำน้ำมา ก็พอสมควรแล้วก็มาเจอเรื่อง ใหญ่ๆ เช่น ไม่เช่นแฮ่ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
และกดแชร์ด้วยนะคะย้วนมาสิ ไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ